ประเด็นสำคัญคือเรามักจะพูดกันในโลกออนไลน์ว่าบอสพอลเนี่ยไม่ทิ้งใครไว้นอกคุกจริงๆไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
<laughs>
กรณีนี้นะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมเขาออก4ออเดอร์ให้ทนายเขาไปทำ
อ่า
4ออเดอร์ ออเดอร์ที่1คือออเดอร์ที่1ออเดอร์ที่2ออเดอร์ที่3ออเดอร์ที่4ยังไงไม่รู้มีออเดอร์หนึ่งใน4ออเดอร์ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไปดูซิไอ้คนที่มันเป็นแม่ข่ายของเราเนี่ย
อืม
แล้วมันแปลงร่างกายเป็นเหยื่อ
เหยื่ออืม
แล้วไปออกตามรายการต่างๆเนี่ยไปจัดการมันซะวันนี้นะคะ
อืม
คุณวิทูลเก่งงานทนายของบอสพอบอกว่าได้คุยกับบอสพอแล้วให้เอาผิดแม่ข่ายที่ตีเนียนทำตัวเป็นเหยื่อ5รายก็คือคุณลูกตาลชนทิชาที่ออกรายการโหนกระแส โดยมีลูกข่ายหลายคนและได้ผลกำไรไปมากมายคุณกบไมโคร
อ่า
โดยยื่นหนังสือถึง DSI ให้เปลี่ยนสถานะจากผู้เสียหายเป็นผู้ต้องหาและอาจจะเป็นผู้ต้องหารายที่ 21คุณวิทูลบอกว่า5คนนี้ ถ้าเราผิด5คนต้องผิดด้วยไปด้วยกันโดยพฤติกรรมแม่ทีมคือจะมีตัวแทนในสังกัดและให้คนมาเปิดบิลกับบริษัททั้งที่ผู้บริหารไม่ทราบเรื่องซึ่งไม่ได้ประเมินความสามารถตัวแทนถ้าเราโดนทั้ง5คนก็ต้องโดนด้วยยืนยันว่าเราลากทั้ง5คนจริง เราซวยเราโชคร้ายคุณทั้ง5ก็ต้องโชคร้ายเหมือนกับเรา
โอ้นี่หลักการ
นี่คือทีมทนายเว้ย
เอ อ นี่หลักการยึดกลุ่มหลักการมั่นเลยนะว่าไม่ ถ้าเราซวยคุณต้องซวยด้วยนะ
คนเมื่อกี้คือแอร์อดีตแอร์ใช่ไหม
อ่า
อดีตแอร์ใช่ไหมที่ออกรายการโหนกระแส
ที่ไปออกออกช่วงแรกเลยนะ
และกรรชัยชมว่าสวยอะไรอะ
อ่าแล้วก็พี่กบด้วยพี่กบ
พี่กบที่ตอนแรกๆออกมาบอกว่าเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อ
กรรชัยไม่ได้ชมว่าสวยกรรชัยบอกว่ามีแต่คนคอมเมนต์เข้ามาว่าสวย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 
อ่า
นี่ย้ำอีกทีนะยืนยันว่าเราลากทั้ง5คนจริง เราซวยเราโชคร้ายคุณทั้ง5ก็ต้องโชคร้ายเหมือนเราคุณจะมาลอยตัวไม่ได้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองในกระบวนทางยุติธรรมเหมือนเรา
อืม
ตอนนี้เราต้องพิสูจน์ตัวเองแต่ทั้ง5คนจะมานั่งลอยหน้าลอยตาแล้วบอกตัวเองเป็นผู้เสียหายไม่ได้ไม่ถูกต้องคุณต้องมาเป็นผู้ต้องหาเหมือนเราโดยคิดว่ายังมีอีกไม่ใช่แค่5คนแต่5คนนี้เรารู้จักเราเอา5คนก่อน5 คน
โอ้โห อันนี้เสียวาบกันทั้งหมดเลยนะ
ถ้าทนายพูดนะ
อ๋อ
กบไมโครกับลูกตาลเสร็จละจะขอให้เปลี่ยนคุณกบจากผู้เสียหายเป็นผู้ต้องหา
อืม
อันนี้นะคะ